ปฏิบัติการกรงเล็บอินทรีนี่ก็คือภารกิจสุดล้มเหลวของฝั่งสหรัฐที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จากคำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐอย่างจิมมี่ คาร์เตอร์เรื่องของเรื่องก็คือมีเจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกัน ห้าสิบสอง คนครับถูกจับเป็นตัวประกันในกรุงเตหะรานหลังเกิดการปฏิวัติอิหร่านขึ้นซึ่งพ่อใหญ่จิมมี่คาร์เตอร์ครับก็เลยจะคิดโชว์เหนือด้วยการส่งหน่วยรบพิเศษอย่าง delta force เนี่ยแหละเข้าไปนวดให้เพียงแต่ว่าแผนการนี้มีชื่อว่า Eagle Claw ครับแต่เมื่อบินเข้าไปนวดเขาจริงๆแล้วมันกลายมาเป็นปีกไก่หักซะงั้นเพราะทางสหรัฐส่งเฮลิคอปเตอร์ไปแปดลำครับเหลือรอดมาได้จริงแค่ห้าลำลำแรกงอแงเรื่องของไฮดรอลิกลำที่สองหลงในพายุทะเลทรายลำที่สามใบพัดเล้าแผนการที่วางมาต้องมีอย่างน้อยหกลำภารกิจถึงจะเดินหน้าต่อไปได้ไปไปมาๆพี่แกก็เลยยกเลิกภารกิจอย่างไม่เต็มใจแต่ความซวยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในระหว่างที่กำลังถอนกำลังทหารมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งนะครับพุ่งใส่เครื่องบินลำเลียงที่บรรทุกทหารเต็มลำครับมีน้ำมันเจ็ตผลก็คือระเบิดตุ้มเครื่องพังยับทั้งสองลำเลยและทหารเสียชีวิตไปแปดนายส่วนฝั่งอิหร่านที่นำทีมโดยโคเมนีก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะพวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่วะหรือว่านี่อาจจะเป็นแผนการโจมตีพวกเรากันแน่ก่อนจะบอกไปว่านี่แหละคือฝีมือของพระเจ้าที่ลงมาช่วยปกป้องชาวอิหร่านจากพวกเมกาส่วนพ่อใหญ่จิมมี่คาร์เตอร์ก็แพ้เลือกตั้งให้กับพ่อใหญ่โรนัลด์เรแกนที่ฮาไปกว่านั้นก็คือตัวประกันในสถานทูตห้าสิบสองคนครับถูกปล่อยหลังจากที่โรนัลด์เรแกนสาบานตนเพราะงั้นเรามาดูเบื้องหลังปฏิบัติการครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะโหดมันฮาแค่ไหน เบื้องหลังการแทรกแซงทางการทหารคือวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับกลุ่มนักศึกษามุสลิมหัวรุนแรงที่เรียกตัวเองว่าผู้ติดตามแนวทางของอิหม่ามพากันบุกเข้าไปในสถานทูตสหรัฐประจำกรุงเตหะรานแล้วจับตัวเจ้าหน้าที่อเมริกันกับพลเรือนไปทั้งหมด ห้าสิบสอง คนซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้จิมมี่คาร์เตอร์ประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงเวลานั้นนะครับรู้สึกหน้าชาเป็นอย่างมากเหมือนถูกลากมาตบที่กลางสี่แยกกล้าได้ยังไงวะก่อนที่พี่แกจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเหยื่อแห่งการก่อการร้ายและอนาธิปไตย เพียงแต่ว่าทางฝั่งอิหร่านน่ะพวกเขาก็ไม่ได้มองแบบนี้ชาวบ้านมองว่านี่แหละคือการตอบโต้อเมริกาขี้เผือกชอบมายุ่มย่ามกับเรื่องชาวบ้านดีนักมันต้องดอนโดยเฉพาะการหนุนหลังอดีตพระเจ้าชาโมฮัมหมัดเลซาปาลาวีครับแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยเลียยันลูกกระปกคนที่ประชาชนพึ่งปฏิวัติอิหร่านไปแบบบันมาดสหรัฐจะส่งคนเข้าไปเจรจาก็ไม่มีความคืบหน้านะครับเหมือนคุยกับคนหมดใจอ่ะคุยไปก็ไร้ประโยชน์พอเข้าสู่เดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับรัฐบาลของจิมมี่คาร์เตอร์ก็เริ่มโมโหแล้วมึงจะปล่อยไม่ปล่อยก่อนที่พี่แกจะหมดแต้มต่อทางการเมืองนะครับแกก็เลยสั่งให้กระทรวงต่างประเทศตัดความสัมพันธ์กับอิหร่านทิ้งไปซะแบบมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกต่อไปเลยนะ นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของการเขียนบทให้กับปฏิบัติการ Eagle Claw เอาเป็นว่าพี่แกจะบุกไปชิงตัวประกันเองแล้วในตอนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอย่างไซรัสแวนส์เขาคือคนคนเดียวในห้องประชุมเลยนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการในครั้งนี้แต่ฝ่ายซัสบิลนิกเบซินสกี้นะครับที่ปรึกษาภัยความมั่นคงเขาบอกว่าเราจำเป็นต้องสั่งสอนอิหร่านซะบ้างบีบให้หัวมันแตกเหมือนปีโป้ไปเลยหลังจากนั้นทางรัฐมนตรีต่างประเทศงอนครับขอลาพักร้อนแบบกูไม่เอาด้วยแล้วกันนะเรื่องของมึงหลังจากนั้นก็ประชุมกันได้หนึ่งวันนะครับว่าจะเอายังไงต่อก่อนจะเริ่มเสนอภารกิจทันทีโดยจิมมี่คาร์เตอร์บอกไว้ว่าได้เวลาแล้วล่ะถึงเวลาที่เราจะต้องเอาคนของเรากลับบ้าน นอกจากนี้ก็ยังมีการเสนอแผนการแสบๆได้แก่การโจมตีทางอากาศไปพร้อมกันเลยป่ะแต่สุดท้ายนั้นก็ถูกปัดตกนะครับไม่งั้นบ้านเมืองเละแน่นอนก่อนจะเริ่มปฏิบัติการเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นมันจึงเหลือแค่ปฏิบัติการกรงเล็บอินทรีเพียงอย่างเดียวในตอนนั้นทางอิหร่านก็ยังไปเขม่นขี้หน้ากับชาติตะวันออกกลางด้วยเช่นกันซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แกจะเปิดศึกรอบด้านไปทำไมอิหร่านบอกว่าอิรักเพื่อนเอ้ยมึงหนุนหลังกลุ่มแบ่งแยกดินแดนใช่เปล่าส่วนอิรักก็หาว่าอิหม่ามโคเมนีพวกมึงอ่ะกำลังยุยงปลุกปั่นชาวชีอะในอิรักลุกขึ้นฮือก็จะมีข่าวว่าอิรักจะบุกอิหร่านนะครับเพราะว่าโดนปั่นหัวจนหัวร้อนน่ะและพยายามจะเข้าไปจีบคูเวตให้เป็นนายหน้าไปขออนุญาตอเมริกาว่าโอเคปะเพถ้าผมจะบุกเข้าไปนวดให้ฟรีๆส่วนพี่น่ะจะเข้ามาแจมก็ได้นะไม่ว่ากัน สิบเอ็ด เมษายนทาง ซี ไอ เอ ก็เขียนรายงานไปให้กับจิมมี่คาร์เตอร์ว่าท่านครับผมดูทรงแล้วนะท่านอิรักน่าจะกำลังทำสงครามเพื่อโค่นรัฐบาลโคเมนีอันนี้จากไดอารี่ส่วนตัวของจิมมี่คาร์เตอร์ส่วนทางอิหร่านก็ขู่อิรักไปว่าอย่ามานะเว้ยไม่งั้นตัวประกันตุยแน่พร้อมกับบอกว่าอิรักน่ะเป็นหุ่นเชิดของอเมริกาใช่เปล่าอย่ามาและถ้าระเบิดเวลานี้ถูกจุดขึ้นมาเท่านั้นแหละครับตัวประกันทั้งหมดไม่รอดแน่ๆสุดท้ายนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจไปว่าเอาละถึงเวลาที่พวกเราจะต้องส่งหน่วย Delta Force ยู เอส Army Ranger United States Army Special Force เข้าไปชิงตัวประกันแล้วการวางแผนและเตรียมความพร้อมนะครับทางสหรัฐเริ่มจากภารกิจชิงตัวประกันแบบในหนัง Mission Impossible นะภาคพิเศษแบบไม่มีทอมครูซคนที่รับบทเป็นหัวเรือใหญ่ของภารกิจนี้ก็คือพลตรีเจมส์บีวอตประจำการฐานลับที่เมืองวาดิเคนาประเทศอียิปต์ซึ่งจริงๆแล้วภารกิจดังกล่าวมีหัวหน้าถึงสองคนนะครับคือกองทัพอากาศพันเอกเจมส์เอชไคลกองทัพบกคือพันเอกชาลอัลวินเบกวิดและยังเป็นหัวหน้าหน่วยรบพิเศษ delta force คนแรกๆเลยนะครับของหน่วยตามแผนการของพวกเขาก็คือการรวมทีมอเวนเจอร์เข้าด้วยกันจากทั้งหมดสี่เหล่าทัพทัพบกเรือนาวิกและก็อากาศโดยจะใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ บินเข้าตามเส้นทางตะเข็บชายแดนแล้วมารวมตัวกันที่ Desert One จุดหมายแรกซึ่งเป็นทะเลทรายน้ำเค็มห่างจากกรุงเตหะรานไปประมาณสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรเพียงแต่ว่าแผนที่ที่พวกเขาวางแผนกันเนี่ยมันเป็นแผนที่ท่องเที่ยวครับใช่แล้วครับแผนที่นักท่องเที่ยวใช้กันนี่แหละคือจะบอกว่านี่คือภารกิจระดับโลกที่ใช้ข้อมูลมาจากคู่มือท่องเที่ยวอิหร่านของไทยแล้วก็มีเหมือนกันนะครับอย่างพัทยาลงเครื่องปุ๊บพูดไทยได้สี่คำ ขั้นตอนจริงๆอ่ะมันดูเท่นะ แต่ถ้ามันไม่ work ล่ะ เฮลิคอปเตอร์บินเข้ามาถึงจุด checkpoint หนึ่งคือ Desert One แล้วมาเติมน้ำมันกับเครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ ทหารลงจากเครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ ขึ้นไปนั่งบนเฮลิคอปเตอร์ แล้วบินต่อไปยังจุดที่สองคือ Desert Two ใกล้กับกรุงเตหะราน จาก Desert Two เพื่อเดินทางไปหาทีมจากหน่วยลับ ซี ไอ เอ ทีมในประเทศจะพาไปยังสถานทูตด้วยรถลับที่เตรียมไว้แล้วปฏิบัติการชิงตัวประกันเริ่มขึ้นนะครับและได้ตัวแล้ววิ่งพาตัวประกันไปยังสนามบินที่ถูกยึดไว้แล้วบินหนีไปยังอียิปต์ซึ่งเป็นอันจบแผน จากแผนการนี้ได้รับความร่วมมือจาก ซี ไอ เอ พวกเขาต้องโผล่เข้ามาช่วยเพนตากอนอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะพวกเขาส่งพันตรีจอห์นทีคานี่จูเนียร์บินเข้าไป survey พื้นที่ก่อนนะครับซึ่งแกก็ได้ roleplay เป็นนักท่องเที่ยวบินโดยเครื่องบิน Twin Otter ลำเล็กๆบินเข้าไปอย่าง Desert One ส่งสายลับ ซี ไอ เอ สองคนนะครับเข้าพื้นที่ไปด้วยชื่อว่าจิมไรกับบัคแม็กบูม roleplay เป็นนักท่องเที่ยวฮาฟูเหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วนะเขาเป็นหน่วยควบคุมการลงจอดเครื่องบินอะไรสักอย่างนะมึงไปดู Airsoft How to ไปทั้งสามคนนี้ก็เดินเล่นแถวๆจุด checkpoint ที่หนึ่งนะครับก่อนพันตรีจอนนี่แหละจะแอบติดตั้งอุปกรณ์อินฟราเรดควบคุมระยะไกลแผ่นสะท้อนแสงเพื่อให้เครื่องบินน่ะลงจอดที่จุดนี้ให้ได้แล้วก็หยิบดินในพื้นที่กลับไปตรวจสอบว่าทะเลทรายแห่งนี้น่ะมันสามารถรับน้ำหนักเครื่องบินได้หรือไม่จากการตรวจสอบนะก็พบแล้วว่าทะเลทรายมันแน่นดีไม่มีอะไรให้คิดมากในเวลาสามสัปดาห์ต่อมาครับเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบทะเลทรายก็มาถึงพัดทรายมาถมพื้นที่ที่พวกเขาฝังอุปกรณ์เอาไว้สมิดด้ามเลยเรียกได้ว่าถ้าเครื่องบินมาลงจอดนะครับจะต้องถูกทรายดูดมิดลำทางฝั่ง ซี ไอ เอ ในประเทศก็ไม่บอกเหมือนกันนะครับคือริชาร์ดเจมิโดหัวหน้าทีมชุดจาก Desert ทู เขาได้ส่งรายละเอียดต่างๆไปให้กับเพนตากอนสืบทุกอย่างภายในสถานทูตแปลนสถานทูตเตรียมรถไว้ให้หน่วย delta force บุกเข้าไปยังกรุงเตหะรานคอยเคลียร์ทางชาวบ้านให้พวกเขาหน่วยหลักคือทหาร เก้าสิบสาม คนจากหน่วย delta force ซึ่งทำการบุกเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันภายในสถานทูตหน่วยรบพิเศษ สิบสาม คนจาก Detachment A Berlin Brigade รับภารกิจบุกทะลวงกระทรวงต่างประเทศอิหร่านเพราะมีตัวประกันถึง สาม คนหลบอยู่ในนั้นทีมเล็ก สิบสอง คนจากหน่วย Ranger พวกเขาจะตั้งด่านสกัดรถที่อาจจะโผล่มาจากจุด Desert One และหน่วย Ranger อีกชุดนะครับจะต้องบุกไปยึดฐานบินใกล้กรุงเตหะรานเอาไว้ใช้ในตอนหลบหนี ซี ไอ เอ ได้ส่งคนอิหร่านอเมริกันที่สามารถพูดภาษาเปอร์เซียมาได้ สิบห้า คนนะครับแฝงตัวเป็นคนขับรถบรรทุกพาทีมบุกเข้าไปอย่างเตหะรานแผนการแรกของคืนนั้นก็คือพวกเขาจะส่งเครื่องบิน อี ซี หนึ่งสามศูนย์ สาม ลำใช้ชื่อรหัส Republic สี่ห้าหก บรรทุกของของใช้น้ำมันเข้าพื้นที่ไปก่อนพร้อมกับ เอ็ม ซี หนึ่งสามศูนย์ อี Combat Talon อีก สาม ลำใช้ชื่อรหัส Dragon หนึ่งสองสาม ขนเดลต้ากับ Ranger ไปที่จุด Desert หนึ่งเริ่มบินจากเกาะมาซิล่านอกชายฝั่งโอมานระยะทางกว่า หนึ่ง พันหกร้อย กิโลเมตร เติมน้ำมันเครื่องบินทางอากาศ ซึ่งจุด Desert One จะมีการสร้างพื้นที่เติมน้ำมันด้วยถุงน้ำมันพับได้จำนวน หกพัน แกลลอน ส่วนทางเฮลิคอปเตอร์ก็จัดเตรียมเหมือนกันครับ คือ อาร์ เอช ห้าสาม ดี ซี Stallion แปด ลำ ชื่อรหัสคือ Bluebeard หนึ่งถึงแปด บินตรงมาจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เพื่อไปยังจุด Desert One เติมน้ำมันแล้วก็ขนหน่วย Delta Ranger บินต่ออีก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บินไปยัง Desert Two พอใกล้รุ่งสางทุกๆคนจะต้องหลบแดดซ่อนตัวที่จุด Desert Two นะครับ รอจนเวลากลางคืนค่อยลุยภารกิจ พอถึงเวลาลุย ซี ไอ เอ ที่ฝังตัวในอิหร่านนะครับ จะขับรถไปอย่าง Desert Two เพื่อรับเขานะครับเข้ากรุงเตหะราน ทีมบุกจะถูกแบ่งเป็นสองทีมได้แก่ หนึ่ง สถานทูต สอง กระทรวงต่างประเทศอิหร่าน งานนี้ได้รับคำสั่งว่าลุยให้เต็มที่แบบครบสูตรไปเลย โดยจะมีเครื่องบิน เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ นะครับยิงสนับสนุนจากอากาศให้เต็มๆเมื่อทุกๆอย่างได้ตามที่ต้องการแล้วพวกเขาจะขับรถไปยังสนามบอลรอเฮลิคอปเตอร์บินมารับ แล้วบินไปยังฐานที่พวกเขายึดเอาไว้ จากนั้นก็ปัดดากหนีเข้าประเทศอียิปต์เป็นอันจบภารกิจ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ทั้ง แปด ลำนะครับ เมื่อจบสิ้นภารกิจในอิหร่านแล้ว ทั้งหมดจะถูกทำลายก่อนออกจากประเทศ เพื่อไม่ให้ศัตรูน่ะนำเอาเทคโนโลยีไปใช้งาน หรือขายต่อให้ชาติอื่นๆ ส่วนกองทัพเรือเตรียมแผนสำรองไว้แล้วก็คือกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ แปด และ สิบสี่ เครื่องบินทั้งหมดจะมีการเพ้นลายพิเศษที่ปีกขวา เพื่อทำการแยกแยะว่าอันไหนของสหรัฐแล้วก็อันไหนของอิหร่าน นอกเหนือจากในตอนนั้นนะครับ อิหร่านมี เอฟ สิบสี่ กับ เอฟ สี่ ที่ทางสหรัฐขายให้ในสมัยพระเจ้าชา พวกเขากลัวว่าพวกเขาจะยิงกันเองซะมากกว่า และแล้วก็เริ่มเรื่องกันที่ทะเลทรายแห่งหนึ่ง ทุกๆอย่างเกิดขึ้นบนเครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ ขนของขนน้ำมันขนคนลงจอดที่ Desert One ในเวลา สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่นนะ ภายใต้เงื่อนไขเดียวเท่านั้นก็คือทุกๆอย่างต้องมืดแล้วก็เงียบเชียบ แม้แต่หำก็ยังมองไม่เห็นพวกเขาใช้ระบบอินฟราเรดนะครับที่พันตรีคานี่ติดไว้ก่อนหน้านี้ มองเห็นได้เฉพาะแว่นส่องกลางคืนเท่านั้นเพียงแต่ว่าเครื่องบินดากอนหนึ่งนะครับก็ได้แต่ลุ้นๆอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาต้องวนอยู่ในอากาศนานถึงสี่รอบ เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีอูฐยืนอยู่กลางรันเวย์แน่นอน ชนเป้งขึ้นมาจะทำยังไงล่ะหลังจากที่พวกเขาลงจอดได้สำเร็จนะครับก็มีการปล่อยทีม Road Watch พร้อมรถจี๊ปออกไปตั้งด่านทีม Combat Control ได้ไปติดตั้งระบบนำทางทาคารให้สำหรับเฮลิคอปเตอร์เข้ามาได้ทุกๆอย่างเหมือนจะโอเคใช่ไหมครับ แต่แล้วก็มีเรื่องให้กลุ้มใจ เพราะว่ามันมีรถบัสพลเรือนขับผ่านมาพอดีเลย ข้างในนั้นมีผู้โดยสาร สี่สิบสาม คนนะครับ ขับรถผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ทางหลวงด้วยซ้ำ ทีมสกัดกั้นก็จำเป็นต้องรีบเบรกนะครับ ไล่คนลงจากรถจับมัดไว้ที่เครื่องบิน Republic สาม ดราม่าแรกผ่านไปดราม่าที่สองก็ตามมาเลย จู่ๆมีรถบรรทุกน้ำมันขับฝ่าเข้ามาหาพวกเขานะครับ แบบไม่กลัวลูกปืนด้วยซ้ำถึงแม้ว่าหน่วย Ranger จะบอกให้หยุดและยิงปืนใส่ แต่รถบรรทุกน้ำมันก็ไม่ฟังนะครับ ก็ยังคงขับเข้ามา สุดท้ายก็จบลงด้วยการยิงจรวดประทับบ่านะครับ แตกตุ้มกลางทะเลทราย ระเบิดเป็นเปลวไฟแสงวาบทันที มีผู้โดยสารเสียชีวิตบนรถหนึ่งคนนะครับ ส่วนคนขับหนีไปได้ พวกเขาคาดกันว่ารถบรรทุกน้ำมันน่ะน่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจแต่อย่างใดแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทะเลทรายสว่างเหมือนเปิดสปอตไลท์ให้ศัตรูดูแลเหมือนชี้เป้าว่ามามานี่มากูอยู่นี่เฮลิคอปเตอร์ทั้งแปดลำก็เดินทางตามมาติดๆนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นพายุทะเลทรายก็กำลังมาเหมือนกันโดยบูเบียนหกดันไปเจอปัญหาเมื่อเซ็นเซอร์แจ้งเตือนว่าใบพัดร้าวต้องลงจอดฉุกเฉินกลางทะเลทรายลูกเรือถูกรับโดยบูเบียนแปดเฮลิคอปเตอร์ที่จอดทิ้งไว้ก็นั่นแหละครับตามสภาพเลยหลังจากนั้นแหละความบันเทิงก็เริ่มขึ้นเมื่อพายุทะเลทรายเข้าใกล้พวกเขาขึ้นเรื่อยๆโดยบูเบียสห้านะครับเจอพายุทะเลทรายเข้าไปปั่นป่วนระบบไฟฟ้าจนขัดข้องมองไม่เห็นอะไรเลยครับต้องยกเลิกภารกิจบินกลับไปที่เรือนิมิตทันทีในตอนนี้เหลือเพียงแค่หกลำแต่พวกเขาก็มาถึง Desert One จนได้ซึ่งช้ากว่ากำหนดไปถึงหกสิบนาทีลำสุดท้ายก็คือบูเบียสสองช้าไปถึงเก้าสิบนาทีในตอนนี้เวลาตีหนึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะครับปัญหาที่พวกเขาต้องเจอก็คือระบบไฮดรอลิกหลักพังไปแล้วหนึ่งเหลือใช้งานเพียงแค่ระบบเดียวซึ่งไม่ควรที่จะเสี่ยงภารกิจช่วยชีวิตจู่ๆก็มีนักบินอาวุโสคนหนึ่งนะครับพูดขึ้นมาว่าลำนี้ไปต่อไม่ได้แล้วว่ะอย่าเสี่ยงเลยลดทีมช่วยเหลือลงได้ป่ะบินไปแค่ห้าลำพอพันเอกปอวิกนะครับหัวหน้าหน่วย delta force บอกว่าไม่ได้เด็ดขาดเราจะต้องบินไปให้ครบทีมถึงจะลุยได้พันเอกคายจากกองทัพอากาศเห็นว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะยกเลิกภารกิจตอนนี้ทันนะเว้ยข้อเสนอนี้ถูกส่งผ่านวิทยุดาวเทียมนะครับส่งตรงไปให้ประธานาธิบดีคาร์เตอร์เพื่อให้แกน่ะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อจะไปต่อหรือพอซัมนี่กลับบ้านเฮาเป็นเวลาเกือบเกือบสองชั่วโมงด้วยกันครับที่หน่วยรบพิเศษเตะทะเลทรายเล่นอยู่ที่จุด Desert One ประธานาธิบดีคาร์เตอร์ก็โทรมาเลยครับเอาเป็นว่าพวกเราเก็บของกลับบ้านดีกว่า งามไส้เลยปฏิบัติการถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการในช่วงเวลาตีสาม หลังจากที่ทุกๆคนกำลังรอสัญญาณยกเลิกภารกิจอยู่นั้นครับเครื่องบิน อี ซี หนึ่งสามศูนย์ มันมีลำหนึ่งครับจอดเปิดแอร์รอคนอยู่เหมือนกับรถตู้ลืมดับเครื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเจอกับปัญหาน้ำมันจะหมดโดยเฉพาะ Republic สี่ที่บรรทุกน้ำมันไว้ในถุงยางขนาดใหญ่พันเอกคายก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงดูดน้ำมันกลับคืนเครื่องบินเลยเอามาเติมน้ำมันเครื่องบินก่อนเพราะว่ามันจะหมดแล้วเพียงแต่ว่า Republic สี่ดันเอาน้ำมันนี่แหละครับไปเติมให้เฮลิคอปเตอร์สามลำแทนหมดทุกอย่างเลยครับไม่เหลือแม้กระทั่งของตัวเองเพื่อบินกลับพอเช็คแล้วว่าถ้ายังอยู่ต่อที่นี่นะนิดเดียวเท่านั้นแหละเครื่องบินจะไม่ถึงจุดเติมน้ำมันกลางอากาศแน่ๆ Republic สี่เลยต้องบินกลับบ้านก่อนเพื่อนพร้อมกับทหาร delta force บางส่วนที่อยู่บนเครื่องแล้วในขณะเดียวกันครับบูเบียสสี่ที่ขาดน้ำมันน่ะก็ต้องเคลื่อนที่ไปอีกฝั่งของถนนเพื่อไปหาถุงน้ำมันปัญหาก็คือด้านหลังบูเบียสสี่มีบูเบียสสามขวางอยู่จะเข็นออกก็ไม่ได้ครับเพราะนี่ไม่ใช่รถเก๋งก็จำเป็นต้องค่อยๆบินอ้อมไปอีกฝั่งนักบินของบูเบียสสามนะครับอาสาเป็นคนไปบินอ้อมให้โดยมี combat controller น่ะคุมเชิงอยู่ไอ้ที่พวกแบบโบกเครื่องบินตามสนามบินน่ะ ท่ามกลางพายุทะเลทรายที่กำลังโหมเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าฝุ่นมันโคตรเยอะเลยลมจากใบพัดด้านหลังนะครับมันก็ตีเข้าหน้า controller นี่แหละจนแหกเขาก็เลยถอยหลบหลังออกมาก่อนนักบินบูเบียสามที่กำลังถอยอยู่บนพื้นต่ำๆนะครับก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมไอ้หมอนี่มันถอยหลังวะแสดงว่าเครื่องบินที่กูขับอยู่เนี่ยกำลังถอยหลังอยู่แน่ๆคนขับก็เลยโยกเครื่องดันไปข้างหน้าอย่างช้าๆนั่นแหละครับเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดเมื่อใบพัดของบูเบียสามนะครับพุ่งไปตัดเครื่องบิน อี ซี หนึ่งสามศูนย์ แล้วกระแทกเข้าไปที่ปีกโดยตรงหลังจากนั้นก็ระเบิดสนั่นทุ่งเลยครับเปลวไฟได้พุ่งกระจายกลางทะเลทรายเป็นรอบที่สอง เหตุการณ์นี้ทำให้ทหารสหรัฐเสียชีวิตทันที แปด นายครับ ฝั่ง อี ซี หนึ่งสามศูนย์ เสียชีวิต ห้า คนใน สิบสี่ คน ฝั่ง อาร์ เอช ห้าสาม ดี เสียชีวิต สาม คนใน ห้า คน รอดมาได้แค่นักบินกับผู้ช่วยนักบินของเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น แต่พวกเขาก็บาดเจ็บสาหัสกันทั้งคู่ หลังจากนั้นก็คือความชุลมุนอย่างกับหนังไมเคิลเบย์เลยครับ เสียงระเบิดไปแล้วพวกที่เหลือรอดนะก็พยายามจะวิ่งไปเก็บเอกสาร เอกสารลับทั้งหลายนะครับที่ปลิวไปกับสายลม แต่มันเก็บไม่ได้นะครับ มันปลิวไปแล้ว เอกสารบางส่วนไม่สามารถทำลายได้ แม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่สามารถเผาได้ เพราะว่าข้างในน่ะมันเต็มไปด้วยกระสุนเต็มพิกัด ถ้าเกิดจะจุดไฟเผาหลักฐานหนีความผิดนะ เกิดระเบิดตุ้มตามขึ้นมาพวกมึงไม่รอดแน่ๆ สุดท้ายพวกเขาเลยจำเป็นต้องยอมทิ้งเครื่อง อาร์ เอช ห้าสาม ดี ไว้กลางทะเลทราย ห้า ลำครับ ถูกทิ้งไว้ที่จุด Desert One บางลำอยู่ในสภาพที่ดีเป็นอย่างมากเลย บางลำก็เสียหายจากแรงระเบิด ส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องรีบวิ่งขึ้นเครื่อง อี ซี หนึ่งสามศูนย์ กลับไปที่ฐานมาซิลาไอแลนด์ หลังจากนั้นก็มีเครื่อง ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ สองลำบินตรงเข้ามารับพวกบาดเจ็บ บินกลับไปที่วาดีเคนาประเทศอียิปต์ก่อนจะส่งต่อไปรักษาที่ประเทศเยอรมัน ทาง ซี ไอ เอ ก็จำเป็นต้องเผ่นเช่นกันครับ ลาก่อนเตหะราน แต่กว่าจะเก็บของเสร็จก็รุ่งเช้าพอดีนะครับ และพวกเขาก็ได้ยินข่าวจากอิหร่านว่า เฮ้ย เมื่อคืนนี้เหมือนมีอะไรระเบิดกลางทะเลทรายนี่แหละ ในเวลานี้นะทหารกำลังจะเข้าไปตรวจสอบดู ซี ไอ เอ ก็แบบเชี่ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย พวกเขาก็เลยแบ่งกำลังบางส่วนเข้าไปเก็บกวาดหลักฐาน แล้วรีบหนีออกจากอิหร่านอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครถูกจับ และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ผลลัพธ์หลังภารกิจล่มนะครับ ในช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทำเนียบขาวประกาศอย่างเป็นทางการว่าภารกิจช่วยเหลือตัวประกันของพวกเราล้มเหลว ข่าวนี้ทำให้คนในประเทศถึงกับช็อกครับ และคนทั่วโลกเริ่มซุบซิบว่าอเมริกาแพ้แล้วเหรอวะ ทางฝั่งอิหร่านก็ส่งกองทัพบกเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ Desert One ครับ แล้วก็เจอศพทหารอเมริกัน แปด นาย พร้อมกับอ้างว่าพวกเขาเจอศพพลเรือนอีกหนึ่งคน เข้าใจว่าเป็นคนขับรถบรรทุกนะที่ถูกยิงด้วยจรวด แต่ผลรายงานที่แน่นอนปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนนะกระโดดหนีไปแล้ว ไอ้ที่นอนอยู่เนี่ยนะเป็นคนซ้อน จุดที่ ซี หนึ่งสามศูนย์ ลงจอดก็คือทางลูกรังกลางทะเลทรายครับแบบลงจอดแบบมืดๆน่ะมันก็เลยไม่เห็นทางลูกรังที่มีทั้งรถบัสผู้โดยสาร สี่สิบสี่ คนรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนวิ่งผ่านฝ่ายอิหร่านเลยจัดโลงศพมาถึงเก้าโลงครับทั้งๆที่ตายจริงไปแปดคนซึ่งซาเดกคันคาลีนะครับสมาชิกที่ปรึกษารัฐอิสลามอิหร่านก็ออกมาบอกว่าสหรัฐน่ะตัวเย่ไปเก้าศพแน่นอนในวันที่หกพฤษภาคมศพของทหารสหรัฐก็ถูกส่งกลับบ้านและแยกกันฝังหลายพื้นที่ทั่วประเทศครับส่วนผู้โดยสารชาวอิหร่านทั้ง สี่สิบสี่ คนออกจากรถบัสก็ถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมาหลายๆคนก็ปากแซบออกมาเล่าเหตุการณ์ให้กับสื่อฟังอย่างเต็มที่เลยความวุ่นวายหลังภารกิจล่มนะครับเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกทิ้งร้างไว้ทะเลทรายลืมลบประวัติครับเอกสารอะไรก็เพียบเลยไม่ได้เอาไปด้วยทำให้อิหร่านรู้ตัวทันทีว่างานนี้มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกแน่ๆเลยกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติชาตินะครับเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองส่วนกองทัพอากาศอิหร่านก็ส่งคนไปดูเช่นกันด้วยการส่งเครื่อง เอฟ สิบสี่ บินสำรวจในเที่ยวแรกที่ เอฟ สิบสี่ ขึ้นนะครับพวกเขาเจอกับอุปกรณ์ของอเมริกันถูกทิ้งร้างไว้ที่ทะเลทรายทางนักบินก็เลยขออนุญาตยิงแต่ผู้บัญชาการไม่อนุญาตเที่ยวที่สองคือเครื่องบิน เอฟ โฟร์ นะครับออกลาดตระเวนบ้างก่อนที่พวกเขาจะไปเจอเฮลิคอปเตอร์ของอเมริกันและในครั้งนี้เองครับประธานาธิบดีอิหร่านสั่งโจมตีทันทีเลยครับในขณะที่โมฮัมหมัดมอเตซาอัลเคียมนะครับซึ่งเป็นฝ่ายเดียวกันน่ะกำลังตรวจสอบซากเครื่องบินของอเมริกาอยู่พวกเขาก็โดนจรวดจากเครื่อง เอฟ โฟร์ นี่แหละครับยิงเข้าใส่เสียชีวิตทันที ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีคาร์เตอร์จะพยายามช่วยเหลืออย่างสุดตัวแล้วก็ตามเขาหวังว่าจะช่วยเหลือตัวประกันได้ก่อนหมดวาระแต่โชคชะตาไม่เข้าข้างเขายี่สิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากประธานาธิบดีคาร์เตอร์หมดวาระนะครับชาวอเมริกัน ห้าสิบสอง คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันนานกว่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ วันก็ถูกปล่อยตัวคนที่ได้เครดิตไปแบบส้มหล่นก็คือประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนที่เพิ่งจะสาบานเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีพอดีเลยทำให้หลายๆคนมั่นใจว่าอิหร่านตั้งใจกวนตีนคาร์เตอร์มากกว่าค่อยปล่อยตัวประกันทีหลัง ไซรัสแวนรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยพ่อใหญ่คาร์เตอร์ก็ถึงกับพูดว่าไงล่ะท่านผมบอกไว้แล้วว่ามันไม่สำเร็จหรอกทำไมไม่เชื่อกันก่อนที่แกจะขอลาออกหลังจากที่ภารกิจล่มทางด้านอิหม่ามโคเมนีก็ออกแถลงการทันทีเลยครับว่านี่แหละคือฝีมือของพระเจ้าหลังจากเหตุการณ์พังพินาศกลางทะเลทรายโคเมนีก็ออกมาด่าสหรัฐอย่างสุดใจว่าใครกันแน่วะที่ทำลายเฮลิคอปเตอร์พวกมึงพวกเราหรือเปล่าไม่ใช่เลยทรายต่างหากทรายก็คือตัวแทนจากพระเจ้าลมก็เช่นกันอยากโดนอีกก็บินเข้ามาเลย การสอบสวนภารกิจในครั้งนี้เริ่มขึ้นโดยพลเรือเอกเจมส์แอลฮอลโลเวย์ที่สามครับแกบอกว่าแผนการน่ะมันซับซ้อนเกินไปการควบคุมการบัญชาการห่วยแตกแต่ละเหล่าทัพน่ะต่างคนต่างทำไม่ประสานกันเลยสักคนนักบินเฮลิคอปเตอร์ถูก train มาในชั่วโมงที่ต่ำแถมเอาเครื่องบินไปบินในระดับต่ำตอนกลางคืนสภาพอากาศเลวร้ายบวกกับดวงซวยอีกแต่การล้มเหลวในครั้งนี้เองครับก็จุดประกายการปฏิรูปทหารครั้งใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ยู เอส โซคอม ถูกก่อตั้งขึ้น องค์กรรวมพลังคนพิเศษ ควบคุมหน่วยรบพิเศษทุกหมู่เหล่าเข้าด้วยกัน ทั้ง Delta Force SEAL Green Beret MARSOC และ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส โอ เอ อาร์ Night Stalker หน่วยบินกลางคืนสุดเทพ เกิดขึ้นเพราะทหารในตอนนั้นเลย คือมันไม่มีนักบินที่สามารถบินกลางคืนในระดับต่ำๆได้เลยสักหน่วยครับ และถ้าไม่มี Night Stalker เนี่ยแหละครับ ก็ไม่มีคนขับเฮลิคอปเตอร์ให้ SEAL Team Six บินไปตบบินลาเดน หนึ่งในตัวการเบื้องหลังแห่งความพินาศก็คือการสื่อสารที่โคตรจะไม่ประสานกัน บางคนใช้วิทยุความถี่หนึ่ง อีกคนใช้โค้ดคนละชุด เรือบรรทุกเครื่องบินไม่รู้ว่าฮอลงจอดยังวะ เฮลิคอปเตอร์เองก็ไม่รู้ว่าถังน้ำมันอยู่ทางไหน ทาง เจ ซอก เลยตัดสินใจครั้งใหญ่คือ เราจะต้องมีศูนย์รวมหน่วยสื่อสารแบบจริงๆจังๆและแน่นอนครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในปีนั้นเองครับ Joint Communication Unit หรือ เจ ซี ยู ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งทำให้ระบบสื่อสารของหน่วยปฏิบัติการพิเศษทุกเหล่าทัพนะเชื่อมถึงกัน พูดรู้เรื่องใช้เครื่องเดียวกันได้ ส่วนทาง ซี ไอ เอ ได้ถือกำเนิด เอส เอ ซี และก็ เอส โอ จี หน่วยสายลับลุยภาคพื้นดิน ดำน้ำขับรถบินโดรนครบจบในหน่วยเดียว เรียกใช้บริการได้ทันทีสหรัฐอเมริการำลึกด้วยเกียรติยศมีอนุสรณ์อย่างเป็นทางการของ Operation Eagle Claw ตั้งอยู่ใน Arlington National Cemetery ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เสาหินอ่อนสีขาวพร้อมป้ายทองสำริดจารึกรายชื่อผู้เสียชีวิต เป็นการยืนยันว่าถึงแม้ว่าภารกิจนี้จะล้มเหลว แต่ผู้ล่วงลับไม่ได้ถูกลืม ส่วนอิหร่านรำลึกแบบชัยโย พวกเขามองว่าเหตุการณ์นี้เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทุกๆปีพวกเขาจะจัดงานรำลึกที่เมืองเตบาสนะครับ มีรัฐบาลผู้นำศาสนาและประชาชน จะมารวมตัวกันกับซากเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐนะครับที่ตั้งโชว์ทุกปี ในระหว่างนี้ยังมีซากเครื่องบินจำลองนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้เหตุการณ์นี้ด้วย นอกจากนี้อิหร่านยังตั้งระบบเตือนภัยทางอากาศชื่อว่าเตบาสตามจุดเกิดเหตุที่สนามบินเตหะรานเก่านะครับ มีซากเครื่องบินของอเมริกันตั้งโชว์ เขียนข้อความขิงประมาณว่านี่ไงนกอินทรีปีกหัก ส่วนเครื่องบินที่ยังหลงเหลือจากเหตุการณ์นี้ก็คือบูเบียสสองและก็บูเบียสแปด สองลำที่ถูกทิ้งร้างไว้นะครับ ถูกนำกลับมาใช้ใหม่โดยกองทัพเรืออิหร่าน ส่วนบูเบียสห้าลำที่รอดกลับไปที่เรือนิมิตนะครับ ถูกตั้งโชว์ในวอชิงตันเกต อี ซี หนึ่งสามศูนย์ อี หรือ Republic ห้า ถูกปลดประจำการในปี สองพันสิบสาม ตั้งโชว์อยู่ใน museum Operation Eagle Claw ปฏิบัติการที่ผิดพลาด นอกจากนี้พวกเขาก็ยังเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า โปรเจกต์ Honey Badger แผนการใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ใช้กองกำลังพิเศษมากกว่า หนึ่งกองพันเต็มๆ เครื่องบินมากกว่า ห้าสิบ ลำ ขนรถแทรกเตอร์หนักกว่า สิบสอง ตันนะครับ เพื่อไปสร้างรันเวย์โดยเฉพาะถึงแม้ว่าพวกเขาจะฝึกฝนภารกิจนี้อยู่หลายรอบนะ แต่ฝันร้ายจากเฮลิคอปเตอร์ก็ยังคงฝังใจพวกเขาอยู่ มันก็เลยเกิดแนวคิดใหม่ที่ว่า ถ้าพวกเราจะไม่ใช้เฮลิคอปเตอร์บุกเป็นไปได้ไหมวะ งั้นเราก็บุกด้วยเครื่องบินล้วนๆเลยดีป่าวะ แผนการ Operation Credible Sport เกิดขึ้นเลย คือพวกเขาจะใช้เครื่องบิน Hercules ซี หนึ่งสามศูนย์ นะครับ มาทำการดัดแปลงเป็นเครื่องบิน บินขึ้นบินลงที่สนามฟุตบอล ก่อนจะเรียกเครื่องบินเวอร์ชันใหม่นี้ว่า วาย เอ็ม ซี หนึ่งสามศูนย์ เอช เครื่องบินติดไนตรัส ในตัดที่มันพุ่งไปข้างหน้าถอยหลังขึ้นบินอะไรแบบเนี้ยสร้างลำต้นแบบขึ้นมาสามลำนะครับแบบปังๆปังปีนาศเพราะในระหว่างที่พวกเขากำลังทดลองอยู่นะครับก็ระเบิดตู้มเลยเพราะว่าเครื่องยิงไนตรัสน่ะมันปล่อยออกไปเร็วเกินไปทำให้เครื่องลงกระแทกพื้นอย่างแรงปีกขวาหลุดไฟไหม้ทั้งลำทุกคนรอดชีวิตมาได้แบบไม่บาดเจ็บแต่เมื่อรัฐบาลเปลี่ยนผ่านไปสู่พ่อใหญ่เรแกนนะครับแกก็เลยสั่งเก็บแผนการนี้หายไปเลย สรุปท้ายคลิปคือ Operation Eagle Claw พังครั้งเดียวครับทางสหรัฐเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ทั้งประเทศและถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง